สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกรอบหนึ่ง มากิน อะไรรอบนี้ <laughs> กินส้มตำ หลังจากไปร้านจีนมาก็จะได้หลายเมนูนะ <laughs> หลายเมนูเหลืออีกเมนูหนึ่งนะ จะต้องกินวันนี้ว่าจะกินวันนี้ ปูนึ่ง วันนี้ไปเจอปูสดๆมาจากจีนมั้ง ปูเหมือนปู blue crab เหมือนปู ปูม้าบ้านเราอะ ใช่ไหม blue crab มันปูม้านะ เออ ที่ว่าจะจัดวันนี้เพราะว่าจะแช่แข็งก็ได้นะ แต่ว่าอยากกินสดๆ คงจะต้องทำอีกเมนู <laughs> เมนูก่อนนอน อันนี้กินส้มตำก่อน ลืมใส่พริก ตำให้ลูกแล้วก็ตัวเองก็ลืมใส่พริก แต่จะไปหยิบพริกก็ขี้เกียจละ กินเลย สูตรสามสองหนึ่ง ส้มตำของเราสูตรสามสองหนึ่ง <laughs> ลองไปใช้ดูอร่อยเหมือนกันนะ สูตรสามสองหนึ่ง <laughs> ใส่อะไรบ้างสูตรสามสองหนึ่ง เริ่มแรกก็ ตำกระเทียมเม็ดเดียวพอ <laughs> มันมันกลิ่นมันแรงกระเทียมที่นี่เมืองเมืองนอกกลิ่นกระเทียมจะแรงมาก แล้วก็เอาลูกอันนี้มะเขือเทศมาตำให้มันเป็นน้ำ ค่อยๆตำนะ หรือว่าหั่นก่อนครึ่งนึง แม่งก็จะกระจาย <laughs> แล้วค่อยบีบมันเอาครกเอาสากบีบ บีบมัน เค้นมัน ถ้าตำตำมันจะกระจาย เราใช้ครกหิน ถามว่าครกธรรมดามีไหม มี แต่ครกธรรมดาหาหาสากไม่เจอ ย้ายย้ายห้องย้ายบ้านไปนู่นไปนี่บ่อย หาสากไม่เจอ <laughs> มีแต่ครก ก็เลยอ่ะเอาครกหินแทน เพราะว่าครกหินตำกระเทียมเมื่อกี้นี่ตำกระเทียมเมนูใบโหระพา ผัดใบโหระพา สูตรสามสองหนึ่ง ตำอันนี้เสร็จแล้ว ตำมะเขือเทศเสร็จแล้ว ปรุงรส มะนาว สองซีก หั่นนะนะ ลูกหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ทั้งลูกนะ เราใช้แค่สองซีกสำหรับ หยิบมือหนึ่งของมะละกอมือหนึ่งอะนะ สองซีก น้ำปลาร้าพี่ไม้ สามช้อนโต๊ะ เออ ต้องเริ่มด้วยน้ำปลาร้าก่อนไหมเนี่ย <laughs> สามสองหนึ่งเนี่ย หรือจะหนึ่งสองสามก็ได้ <laughs> สองสามหนึ่ง เอาสูตรไหนดี เอาสามสองหนึ่งง่ายๆ ปลาร้าสาม มะนาวสอง น้ำตาลหนึ่ง เออ สามสองหนึ่ง มันเดินเนี่ย สาพูด เสียเสีย กำลังอัดคลิปให้คนมาเดิน เสียเซลมาก ไปก่อน มีคนมาเสียเซลล์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์